โย่ สวัสดีครับ แก๊ง มาอีกแล้วโลปล่อยของนะจ๊ะ มาตามคำขอที่บอกกันว่าพี่ครับแม่งอยากได้รถที่พี่ปั่นอยู่นะครับสเปคเป็นยังไงอะไรยังไง ไอ้คันที่บอกว่า400,000อ่ะ <laughs> นั่นแหละจริงๆอัมนะเว้ยอัมจริงๆก็จบประมาณ10,000 กว่าบาทนะรถผมอ่ะจำไม่ได้ว่าจบเท่าไหร่ตอนนี้แต่งไปน่าจะ30,000 ถึง 40,000แล้วแหละ แต่เอามาให้คันนี้ผมเริ่มต้นจากคันนี้นะครับ MLC ก็ดูกัน ของแต่งเป็นยังไงเดี๋ยวมาเจอในคลิปนี้ ดูสีแบบว่าสีแบบเทาเลยเว้ย ประมาณว่าเทาแบบเทาแลมโบอ่ะอย่างนั้นเลยจับจ้าบเลย อย่างเฟี้ยว ฟังเสียงดุมซะก่อน คันนี้มาแบบฟูๆเหมือนกัน chromoly full chromo เลยนะ frame ความยาวก็ 20.5 top tube นะ ข้างหลังสั้นๆเลยมาแค่12 เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ได้12เป๊ะหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นในใต้คลิปเหมือนเดิมสเปคนะ MLC แล้วก็แฮนด์ High Ten แฮนด์9ด้วยไหมโคตรใหญ่ ดูดิ แฮนด์9ปลอกแฮนด์นี่ยังหนา พร้อมกับ bar end มาให้นะแฮนด์9นิ้ว ตะเกียบเป็น High Ten นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขันแน่นๆ อ่ะชุดคอ มาดูที่ชุดคอเป็น integrate แล้ว integrate คืออะไรก็นั่นแหละเป็นลูกปืนแบริ่งที่เข้ากับลูกเฟรมเลยเว้ยตามนั้น แล้วก็ชุดลูกปืนกระโหลกเป็น mid BB นะครับเป็นชุดแบริ่งแล้วมาที่ขาปั่นเนี่ยนะ ขาปั่น3ชิ้นนะครับ full chromo 175อย่างเฟี้ยว แม่งต้องงี้เลยเว้ยใบจาน25 ฟันของ The Set นะครับ แล้วอย่าลืมบอก stem ด้วยเนี่ย The Set เฮียโคตรเท่ เพราะว่ากูก็ใช้อยู่เว้ยรถกูอะไอสีม่วงอะเราไปดูได้นะในคลิป เนี่ย The Set ชุด The Set หมดเลยใบจาน stem ดุมหลังก็เป็น อะไรอะคอก9เป็นคลาสสิกขับขวา เป็นลูกปืนแบริ่งแล้วอย่างดีเลยไม่ต้องกลัวแตก มันไม่ใช่ลูกปืนเม็ดไงดุมหน้าก็เหมือนกันเป็นแบริ่งเหมือนกันเนาะขอบล้อน่าจะชั้นเดียว ยาง 2.3 โหใหญ่อยู่นะเว้ยยาง 2.3 ไอ้ที่ผมใส่อยู่อ่ะเป็นยางแวนเขายางแต่งก็ 2.4 เพิ่มอีกนิดนึงนิดเดียว แต่นี่ก็ดูดิแม่งอ้วนๆเลยอ่ะ กำลังสวย ผมว่าเซตนี้กำลังดีแล้วแหละ มันดูดีไง ส่งมานะดูดีแล้ว แล้วเบาะนะครับเป็น combo set จากเขา BMX นะครับ โซ่ธรรมดา มีอะไรอีกอะ ยังไม่ได้ใส่บันไดให้เห็นไหมบันได ของแต่งอยู่ มองไม่เห็นยี่ห้อ แต่เนี่ยของแต่งหนาเลย ก็นั่นแหละแค่ลูกบันไดก็ประมาณ500-600แล้ว แต่ไม่ได้ใส่ให้เพราะมันแบบซีนมาให้อยู่ไงก็คนที่ซื้อก็ไปใส่เองแล้วกันเนาะ แค่เฟรมก็คุ้มแล้วอ่ะ chromoly มาคุยเรื่องเฟรมดีกว่า ถามว่าเฟรม full chromoly ของแต่งนะย้ำว่าของแต่ง ประมาณแค่เฟรมนะ12,000 ถึง 15,000แต่คันนี้ก็หมื่นกลางๆแล้วไง ก็ถามว่าทำไมเฟรมอันเดียวเฟรมแต่งทำไมถึงซื้อได้ทั้งคัน ก็มัน แม่งเป็นแบรนด์อเมริกาไงเขาซับโลชาโดวีฟินไฟไบ แม่ง ทำแม่งไต้หวันหมดแหละบ้านเรานี่แหละใกล้ๆบ้านเรา แล้วก็กลับไปอเมริกาเพื่อที่จะไปตีแบรนด์นะค่อยๆฟังกลับไปอเมริกาเพื่อที่จะไปตีแบรนด์แล้วก็ทำราคากันมา สุดท้ายมาถึงไทยแม่งบอกว่าตรงภาษีก็นั่นแหละ12,000 ถึง 15,000ก็แล้วแต่แบรนด์นะ ไม่ต่างกันเลยเพราะว่าอะไรไต้หวันแม่งทำเฟรมใช่ไหมผมก็สั่งทำมาอย่างเงี้ย เอาง่ายๆผมสั่งทำมารถตั้งคันเลยสั่งมาเฟรมก็ทำต่างหากแล้วมาประกอบเป็นคัน ทำไมมันถึงได้ถูกกว่าเพราะกูไม่ได้ไปตีแบรนด์อเมริกาไง มันก็ตีมาตรงนี้มาบ้านเราแล้วก็เราก็มาทำราคากันให้มันถูกเอาที่คนไทยแม่งจับต้องได้เว้ย เพราะถ้าแบรนด์อเมริกาแม่งมันมีโปรที่มันหลากหลายไงที่มันเก่งที่มันแบบเล่นได้มันขายของของมันได้อยู่แล้วเว้ยแต่แค่แบรนด์อเมริกาอะไรมันก็ได้แบรนด์เว้ยมันตาเขาตา We the People อะไรอย่างเงี้ยมันจะสวยกว่าเพราะมันมี signature ของโปรแต่ละคน ไอ้ทำ เป็นรูปปั๊มอะไรไว้เลยสกรีนเอาเลเซอร์ยิงอะไรนู่นนี่นั่นเลย แต่นี่มึงดูเอาดิมึงได้ขนาดนี้ full chromo อ่ะโยนไปเถอะยังไงก็ไม่พังไอสัตว์เหมือนกันอ่ะเพราะกูก็ใช้อยู่นะเว้ย MLC ลองไปดูคลิปได้ไอ้คันสีม่วงๆที่กูทำอยู่นั่นแหละตอนนี้แม่งยางสีสวยด้วยนั่นแหละไปดูเอานะคลิปนั้นแหละคลิปใหม่ อ่ะ ใครสนใจ MLC Full Chromoly Frame ย้ำนะครับ Full Chromoly Frame รูปบันไดอยู่นี่นะยังไม่อยากแกะให้ นี่เลย เดี๋ยวจะมีเฟรม เข้ามานะ2ตัวเดี๋ยวรอดูกันรอลุ้นกันว่าจะเป็นเฟรมอะไรเฟรมแต่งของแบรนด์อเมริกาเลยเฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวจะลองมาขายดูว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูลงในช่องนี่แหละ ผมว่าคนแม่งก็จะชอบ แต่ว่าจะเน้นขายเฉพาะไรเดอร์ก่อนไง แต่ถ้าใครแม่งมีตังค์ที่เคยอุดหนุนผมไปแล้ว อยากเปลี่ยนลองดูได้ ความสวยแม่งก็ต่างกันเลยเว้ย สำหรับคนที่แม่งอินในแบรนด์อะ เนาะลูกเนาะใช่ไหม ก็ลองดู แต่คันนี้ ตามนั้นแหละกูก็ใช้อยู่ MLC ไม่ต้องพูดเยอะเนาะแม่งเล่นได้เหมือนกันนะ ไปดูในช่องเลย อยากรู้เป็นยังไง นี่ก็มารีวิวให้ดูว่า ควรจะซื้อไหมในงบหมื่นกลางๆนะ MLC คันนี้ ถ้าใครสนใจ MLC ก็ทักมาถามได้นะครับ อาจจะเป็นสีอื่นที่เอาเข้ามา หรือ เป็นสีนี้ ผมไม่แน่ใจว่าสีนี้จะมีเข้ามาอีกหรือเปล่านะ เป็นแบบคล้ายๆสีเหล็ก สีแบบเทาแลมโบเนาะลองดูนะครับ ก็ลองถามทักมาในเพจดูว่ามีเข้ามาหรือยังตอนไหน แต่ถ้ามีแล้ว ถ้ามีเข้ามา ผมก็จะเอามารีวิวให้ดูอย่างนี้อีกในช่องนะครับ ก็เพราะว่าอยากให้ปั่นกันเยอะๆลานวงการไป BMX เนาะ มีของดีก็บอกต่อนะ อันไหนของมือสองที่ผมจับมามันไม่ดียังไง ผมก็บอกไปดูในคลิปได้นะ เพราะว่าเราจริงใจกับแก๊งๆทุกคนเว้ย ไม่งั้น แม่งกูก็โดนด่าดิกูขายของไม่ดีถูกป่ะ ตามนั้นเพื่อนๆ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ฟังเสียงดุมอีกที เป็นยังไง เนี่ยแหละ สุดยอดแล้ว นี่ก็แต่งแล้วนะ แต่งมาระดับหนึ่งนะ อย่างที่บอกไป ดูบรา บา9สรุป เฟรมนะครับ full chromoly ของ MLC ความยาว 20.5 แฮนด์9 high 10 นะครับ ตะเกียบ ก็ high 10 stem เป็นของแต่งแล้วครับของ The Set ใบจานด้วย 25 ฟันของ The Set แล้วก็ขาปั่น 3 ชิ้น เป็น full chromo นะครับ 175 มิล นั่นแหละ ดุมคลาสสิกขับขวา ครอบ 9 แล้วก็ดุมหน้าเป็นแบริ่ง หน้าหลังเลยแบริ่งเบาะ combo set จากเขา BMX ยางของอะไรไม่รู้ แม่งไม่เห็นยี่ห้อ แต่ที่รู้แม่งใหญ่อยู่ 2.3 อ่ะ ลองดู ก็เดี๋ยว สิ้นเดือนอาจจะมีรถโร เข้าเป็น signature ของแบรนด์โลนะครับ ที่ผมทำแบรนด์อยู่ ลองดูเหมือนกันเลย ไม่แตกต่างนะ ลองดู โอเค ตามนั้นนะครับ สนใจทักมา MLC แล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะ คลิปนี้ ไลค์ด้วย แชร์ด้วย แชร์ไปให้คนที่ชอบใน BMX เนาะโอเค bye bye แก๊งแก๊ง see you.